กูเล่นผู้หญิงหรือกูเล่นกับผู้หญิงหรือกูเล่นกับนักแข่งวะเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ยกูเก่งจังวะ
เหมือนพี่เอาสี่แก๊งมาลง
โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ผมก็ stream แล้วนะครับ อยู่ใน Nemo TV นะครับผมกำลังประชุมแก๊งอยู่ก็เข้ามาดูได้นะครับ ที่ช่อง Looper Cg ใน Nemo TV เลยนะครับนี่ เจอกันเด็กๆน้องๆหนูๆน้องพี่มีหนึ่งหนึ่งพี่หนึ่งหนึ่งก่อนมานี่คุณเมเบลมานี่ครับมา เดี๋ยวผมเปิดเดิมพันให้คนดูผมก่อนดีกว่าเผื่อคนดูผมอยากรวยด้วยไง ใครอยากรวยก็แทงบังบอลเลยนะครับแทงเมเบลเหมือนพวกมึงเอาเงินไปทิ้งอ่ะ กูไม่แพ้ผู้หญิงอยู่แล้วพวกมึงก็รู้ มา เปิดเดิมพันผมคิดว่าใครชนะ ก๊อตบังบอลกับเมแรปเมเบล แต่ว่าแรปเปอร์ครับแรปเปอร์
คือนะเพื่อนเลิฟมึงชนะเดี๋ยวเปิดเพื่อนเลิฟเดี๋ยวกูลงเดิมพันเบเบลนะเพราะมึงมันโง่ไง
แรปเปอร์หรือเปล่าพี่
มาครับคุณเมเบล เปิดเดิมพันสัก5 นาทีพอ เปิดให้5 นาทีนะน้องๆมา ใครเปิดละใครจะแทงอะไรแทงเลย คุณ <coughs> เมเบลครับเราลองมา warm มันก่อนสักสองตาไหม
ได้
มา warm ก่อน warm ก่อน warm ก่อนมา เอ้าเฮ้ย
อย่างฟรีอ่ะไอเปิร์อย่างฟรีอ่ะ
ใช่ครับน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวมันกูตายได้ไงอ่ะ
หัวแล้วไข่
เฮ้ยกูงงเลยอ่ะ
โอ้ยจะเยอะเลย
เอาแล้ว
เฮ้ยไม่ อันนี้ warm อันนี้ warm ไอ้เหี้ย โอ้ เหมือนเขาเปิด ping เนี่ยทำไมตัวเขาไม่เห็นไม้เขาตีเลยวะ
มันหน่วงมันหน่วงพี่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่รู้แล้ว
มันหน่วง ต้องมาไม้กับกูดิ
หนึ่งดูก่อนสื่อจากสี ชายกับหญิงอ่ะ
ได้อยู่
มาอายไหม
ไม่อายน้องไอบอลแพ้ประจำอยู่แล้ว
โอ้โห
โอ้โห
และแพ้กับผู้หญิงด้วยดิ
ไปจะมาพี่หน่อยดิแต่รอบนี้แค่ผู้หญิง
จะตายเฮีย เฮ้ยคุณเมเบลทำไมตัวแข็งแข็งจังเลยอะครับ นี่แบบตัวบั๊กปะเนี่ย
เฮียว้า
เฮ้ยร้องมาเนี่ยร้องมาเนี่ย
ที่ตรงนี้มันวาร์ปเว้ย
จริงว้าจริงคนเยอะ
เปลี่ยนที่ไหมครับ
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย คนดูกูแทงเมเบลยับเลยมีเวลา5 นาทีนะนี่ warm ให้คนดูดูนะแต่ใครจะไปรู้ผมอาจจะแกล้งกากตอน warm ก็ได้นะใครจะไปรู้อ่ะคุณเมเบลไปที่อื่นครับ
ไปไหนดีอ่ะ
มา training ครับมาที่
โอเค
ได้บอลมันเลิกหลอกคนดูแล้วด้วยดิมา
เฮ้ยเฮ้ย บอลพี่อย่าโลกดิพี่เถียงอะไรมั่วซั่วเลย
เฮ้ย
แต่กูมึงก็เลยเอาเฮ้ย
ว้า
เอ้า
เฮียคุณโดน1-0เฮีย โคตรลำอ่ะเขาโคตรลำเลย
เงิน30 ล้านเนี่ย
ผมเคยดวลกับเขาแล้วผมเสีย 5,000 นะพี่
ไอ้เฮีย กูโดน1-0ไอ้เฮียคนดูมึงแทงกูกูพลิกได้ไปหนึ่งหนึ่ง
โอ้มีแต่คนเน้นว่าเงินฟรีอ่ะพี่บอล
ไม่ผมไม่เล่นไม้ผมไม่เล่นไม้หนึ่ง
พี่ใจเย็นๆพี่อย่าโลกพี่
ตายหนึ่งเท่า
เว้ย
ไอ้เปิงแม่งเกิน
เชื่อผมได้เชื่อผมได้ผม
แค่ชอบหลอก
ผมก็ไม่ได้โง่ขนาดนั้นผมรอให้คนดูแทงเมเบลไงและสุดท้ายคนที่แทงกูกินเต็มแค่นั้นแหละ
นั่นแหละมันเป็นแผนการดูรู้เลย
ถ้าผมไม่เล่นไม้หนึ่งให้เขาเขาจะเล่นผม
โดนนะอย่างเงี้ย
รู้ไหมเออ
นี่ไง
เออมึงรีบครับมึงจะแทงกัน
2-1เชียร์ละไอสัตว์
เฮ้ยนะ
งานเย็นเลยกูคนดูมึงรักบอสไหมมึงเชียร์บอสดิเชียร์บอสบังบอลดิพวกโง่
บอลต้องบอล
ขอลองกัน
ฟังบอสดิอุ้ย
เฮ้ย 3-1แล้ว
3-1เอ้ยทำไมกูตีไปเขาชี้ร้อยเลยอ่ะเขาตีกูชี้อย่างเดียวเลยอ่ะเชีย
กูแทงไป100,000ไอ้สัตว์
กูเล่นไก่สายฟ้ากูยังไม่ตึงขนาดนี้เลย มันยังพอได้ตีได้แรกอ่ะ 3-1
มันเป็นแทงคำเหี้ยอะไรวะ
เฮ้ยไอ้กระจอก
นี่ไงอุ้ยเจอบัฟด้วย
ตาย2 2 3
รุ่นใหญ่
2-3
รุ่นใหญ่มาเองเว้ย
อะไรครับอะไรไม่มีข้ออ้างไม่ใช่เหรอ
ที่พี่บอลใส่หรือเปล่าเนี่ย
มาครับมา 3-2ได้อยู่ได้อยู่ดูด้วย
มันเลือนอะไรวะไอ้เหี้ยเนี่ย
เดี๋ยวถ้าต่อลงเจต่อลงเจ
เย้
เฮ้ยคือเงียบกันหมดเลย
พูดให้กูชื่นใจดีว่าใครนำ
เมเบล
เบเบล
อาบอล
3-2ป่ะ
แต่มึงบอกเงินฟรีไง
อ้าวไอ้เหี้ย 4-2ไอ้นั่น
กูบอลกูแทงไปให้กูแทงไปไอ้เหี้ย
คนดูด่ากู ได้ไปเดี๋ยว
พี่บอลสนามมันด่า
ไปเดี๋ยวผมขอเปิดเพลงไดมอนด์เฮดก่อน
พี่บอลข้างสนามว่าด่าพี่อ่ะ
ไม่เดี๋ยวผมขอเปิดเพลงไดมอนด์เฮดก่อนเดี๋ยวถ้าผู้ชมมันระหดไหลเดี๋ยวขอเปิดเพลงไดมอนด์เฮดนะเพลงไดมอนด์เฮดจะปลุกชีพกูแค่นั้นแหละเพลงไดมอนด์เฮดจะปลุกชีพกู
อ่อนมันก็คืออ่อน
ที่มันร้องอย่างนี้ป่ะอ่อนก็คืออ่อนอย่างนี้ป่ะ
ได้ผมไม่ได้เปิดอ่อนก็คืออ่อนดีผมเปิดแบบอีนางมา 4-2 ทัน
ไหวพี่ไหว
เปิดไดมอนด์เฮดแล้วแพ้ผู้หญิงกูไม่รู้จะเอาหน้าไว้ไหนวะขอ
โคตรอายนะ
ขอยุบแก๊งเลยนะ
ทองแดงทองแดงมาข้างหลังนี่หนึ่งดิมา
เฮ้ยไม่ได้เห็นไดมอนด์เฮดแล้วแหละ
เออโอ้เหี้ยยิ่งเปิดยิ่งโง่เฮ้ยเอาก่อน 5-2 5-2ได้อยู่ได้อยู่คนดูมาคนดูมา
ก็มึงก็รับหลังทุกตัว
ทำมึงกับชีวิตมึงเชี่ยปีเลยพวกกูตั้งกฎมาเฟียจนได้ดีหัวใจพวกกูก็ทิ้งพวกกูไม่แคร์เลยกูไม่มีเลยเฮียกูพี่อะน้ำมันสมองและเพื่อนพ้องอะกูลากมึงตายไปสองอะพวกมึงเลือดร้อนอะกูสู้จนตัวตายถึงของกูก็ไม่พร้อมอะแต่ฝีมือกูรับประกันยังไงมึงก็ไม่รอดอีกน้องได้มาเล่นวายอะไรปะอัศเวน่ะช่างหนาวบารมีกูส่งมาพวกมึงอีกจริงๆอะเฮียมึงอยากจะเทียบเหรอพวกมึงอยากจะปิงอะเอาพวกกูไม่เลิกพวกมึงไม่จบ
เฮ้ย
เรียบร้อย เอาว่ะเอาว่ะ
5-3เฮียเขาเก่งจังวะ
เฮ้ยไอโอมหรือเปล่า
ฮะ
ใครเนี่ย
เฮ้ยพี่อีโมไม่ติด
ใครกดปุ๊บปุ๊บครับอ่ะ
พี่ไปใครกด
เออ
กูเล่นผู้หญิงกูเล่นกับผู้หญิงหรือกูเล่นกับนักแข่งวะเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ยกูเก่งจังวะ
เหมือนพี่เอาสี่แก๊งมาลงวันเล่น
เฮ้ย
5-4
จะบอกนะว่าเปิดเพลงแก๊ง
เย็นเย็นเย็น
ติดแล้ว
ข้าวมันพูดว่า
มึงเชียร์บอสดิคนดู5-4ละ
เฮ้ยเอโมจิพี่บอลมึงเนาะ
ใช่เหรอ ใช่ แข่งบูตวิทไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
รอเปิงให้เปิงเปิง
ใช่เหรอ
ใ
ช่เหรอเปิงเปิง
ใช้ที่ไหนอ่ะน้องเอสแม่
แทงมีไปได้เปิงขอเปิง ผมแพ้ไป
พี่บอลมีโค้ชข้างสนาม
เฮ้ย
5 เท่า
โอ้โหว้าวจัดเลย
อ้าวไม่มีข้ออ้างไม่ใช่เหรอครับ
อุ้ยเขาเนี่ย
5 เท่า ผมบอกแล้วอย่าให้ผมเปิดเพลงไดมอนเฮดผมเอาเละแค่นั้นแหละ
เฮ้ยเอา
แต่เขาเก่งกันเนี่ย
พี่บอลสู้พี่บอล
วันนี้ซานต้าจะมาแจกของขวัญ อยากได้ของขวัญใช่ไหม
กูมีทำได้
6-5
โอ้ยมึงทำไมเนี่ย
ไอ้พวกกูนำว่ะไดมอนเฮดคงไม่ได้ยุบแล้วล่ะ
เฮ้ยกูรู้มึงเอาจริงก่อนหน้านี้มึงน่าจะแบบเล่นแบบก่อนให้พอเห็นว่าเขาเป็นผู้หญิงแบบ
กูให้มึงคิดและเดิน
ไม่อยากกด
แกงกูโหดสัตว์ไม่ต้องกูบนธนาคาร
ใช่ไหม
พี่หัวหมอกูยังทนทานนะไม่ว่าจะหน้าไหนๆกูส่งไปอยู่กับโยมบาลคลาสสิกเขาเรียกกูว่าซองโดกูเร็วจริงยิ่งกว่าพายุ
เออจะตายละ
จะเป็นแบบกูแต่มึงก็ทำได้แค่มันโดไม่ต้องมาบอกพวกกูไม่โตตอนพวกกูดังอยู่ที่คอนโดกูจุดบุหรี่และสูบขึ้นสโมก
มันจะแทงทำไมวะ
โอเคโอกาสไม่หนาวเชื่อตอนนี้ไม่ได้นอนนะก็ชีวิตของเรามันไม่มี
เฮ้ย6 เท่า
ที่ไม่ได้ตอบว่าตอน
เฮ้ยไม่มัน
หมอต้องอะไรนะไอ้ติ๊ก
หมอไม่พอโดน
ต้องอะไรนะ
ยัดอ่ะ
ให้มึงคิดอีกคิดอีกคนบางว่าคนพ้องไม่ได้สอนหรือว่าสมองไม่พัฒนากูบอกมึงแล้วกี่รอบกี่รอบกูย้ำตลอดว่าเสียเวลามาทำมึงเสียเวลาลูกศิษย์เทวดา
ชอบแทงใช่ปะดังเดี๋ยวไปแทงนอกทีเอ็น
7-6 ผมนำนะครับคุณเมเบล
ต้อมเสียงใครอะมาคุยสาวก็คุยเรื่องคนเดียวพี่ไม่ใช่อะไร
ก็ในดีได้ไอ้ต้อมก็เปิด
คุณไม่เบลหวั่นปะเนี่ย
ไม่หวั่นไม่หวั่นไม่เป็นไรไม่เป็นไรพอดีเรามีตังค์เยอะ
เฮ้ยแต่คุณเบลก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย
พี่บอลเปิดเพลง
เหี้ย
มันเป็นไปได้ไงอะครับทุกคน
8 6
เฮ้ย
แม่ง
เออผมพี่แปดเขา6
เดี๋ยวว่าแต่
เว้ย
เท่าไหร่แล้วนะเท่าไหร่แล้วนะพี่บอล
แต่คนแทงคุณเมเบลไปล้านกว่าเลยนะคุณแทงกูแทบไม่มีเลย
โอ้โห
อุ้ยอุ้ย
มันเป็น
8 7
มึงไงไอบอล
พี่บอลเปิดดาวซันโวเลย
พันเปเปอร์เลยพี่
ที่เด็กในทีเอสนี่ได้หลายแสนเลยเนี่ยแบบลงเดิมพันไปอ่ะเพราะแบบไอบอลพิมพ์บอกก่อนเนี่ยว่าอย่าแบบอย่าแทงฝั่งตรงข้ามนะเดี๋ยวพี่อ่อนได้ก่อนใช่ไหมบอล ถ้าเงียบแสดงว่าไม่ใช่ละ พี่ไม่คิดได้ไงวะ
แย่
แต่พี่หยองชนะนะบอกก่อนพี่หยองชนะขาดเลย
พี่ก็ส่งตัวแทนในประเทศไปดิพี่บอล
พี่หยองเดี๋ยวไปหาสองสร้างชื่อดีกว่า
9
ดูด่าบอลว่าชนะผู้หญิง
กูได้97กูได้97ชนะผู้หญิงอะไรครับเขาไม่ได้กากนะไอ้โง่ ไอ้เหี้ยถ้าป่านนี้กูเล่นคนอื่นป่านนี้กูไม่รู้ได้สักกี่วินแล้วไม้อะ
ใจอ่ะพี่บอล
ไม่
มา
บัฟเบลบัฟ
อ้าวแล้ว
มาตัวสุดท้ายกูกล้าผมปิดเกมเลยนะครับขอปิดเกมแบบเหลี่ยมๆเลยนะ นี่
แพ้รวด
เนี่ยผมจะเล่นแบบได้เดี๋ยวผมจะเล่นแบบบัตรซบให้ดู
ฟังนิทาน
เอ้ยโอ้ตายเองเอาเหี้ยแบบเข้า
ปั๊บพลัง
โดนสวนได้เนี่ยกู
ไม่ไม่หมุนไม่เสียวินหรอกกูเห็น
เดี๋ยวก่อนมา
ไม่โดนเลย
เขาเก้าแปด พี่บอลพี่สู้เดี๋ยวผมเปิดเพลงให้ฟัง
เพลงที่น่าเปิดให้ต้องฟังนะไอ้เหี้ยกินได้อีกอ่ะเพลงโคตรเหมาะกับไอ้เหี้ยตั้มอ่ะ
ผมก็ซิกกันดิ
โอกาสยากเลยครับเปลี่ยนอยู่นะเฮ้ย
เรียบร้อยเฮ้ย ไม่วางไม่วางปกติ เฮ้ยไม่คิดได้ไงวะ เรียบร้อย
บังบอลชนะนะครับผม กูภูมิใจหรือเปล่าควรภูมิใจดีไหมเนี่ย
แก้อีกนิดนึงได้ไหม
แต่
เฮ้ยเอาเว้ย